เฒ่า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 
หยัง
เฮ็ดหยัง
เก็บบักพริก
เจียวพริกวะ
เออ
มื้อนี้เงินเดือนออก <laughs> อันเด็กไอ้น้อยกับอีแสงมันตั้งวงอยู่พุ่นแหม
เงินเดือนออกแล้วเป็นหยังบัดนี้ ตั้งวง
เออข้อยขอไปกินนำเขาจักแก้วได้เด้อ
แก้วเดียวเด้อ
เออแก้วเดียว
ตามสัญญาเด้อ
เออตามสัญญาล่ะแก้วเดียว
เออไปแล้วฮู้จักมาแก้วเดียวก็คือแก้วเดียวอย่าให้มีแก้วสองแก้วสาม
บ่แก้วเดียวเบิดแล้วก็แล้ว
เออ
ก็สิฟ้าวมาเด้อ
ไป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 
<laughs> จังซี่แหม
อย่ามาคำเด้อเดี๋ยวท่านได้ไปนำเด้อ
เออโอเคโอเค โอ้ยบ่ได้นำดอก สูได้นี่วะกินน่ะ
อืม
โอ้ยเร็วๆเขียวยกเขียวยก เขียวยกกูมื้อนี้กูได้กินแก้วเดียวพอเด้นี่เมียกูบ่ให้กินหลาย
เออแก้วเดียวมันก็โดนอยู่ดอก
เอายกยกจิบจิบเด้อ
มามา
อืม
จิบจิบพอ
จิบจิบเด้อ
ยกยกยก
อืม จอกเจ้าเด้ยกทำแม่
เอ้า ไปจังใดกระดอกกระเดียจนคำตะเว้นสิตกดินแล้วยังบ่เห็นมาปานนั้นว่าแก้วเดียวแก้วเดียว โอ้ยแก้วมันบ่เป็นแก้วอีหลีได้ผัวนี่ก็ได้
อืม
มามา
โอ้
นี่กินสีอยู่นะมันนี่กินสีอยู่นะ
อ่าโอ้สุกูกินตั้งแต่เที่ยงหากว่าได้เครื่องเดียวนึง
อีห่านี่ใส่แข็มเบิดเว้ย
อืม
ไม่ยัง
นี่
พุกวะ
เออ
เอายกยกอีก
โอ้ย
จอกเดียวเด้อเอ้ยสิหายเด้อ
เอาอีกเสียงได้หลายจอกโยมโอ้ย หึนหึนหึน
เอ อ จอกเดียวเดียวสุ เบิดมือแล้วกูยังบ่เบิดอยู่
ของแก้ม
อ่ะยังอ่ะ
มะขาม
มะขาม โอ้
เฒ่า เป็นหยังคือว่าแก้วหนึงเป็นหยังคือบ่เมื่อจักเทื่อเหรอ
เอ้ามันยังบ่เบิดแก้วเฒ่าหาก็เบิดครึ่งเดียวนึงแหมข้อยก็อยากเมื่ออยากเมื่อเด้แต่ว่ามันยังบ่เบิดแก้ว
เออเจ้าข้าละหมดแก้วหนึ่งก่อนโดนๆแล้วกินเฮือนเนาะไอ้เนาะอืม
แม่นมื้อเงินเดือนออกเด้เอ้ยมื้อเดียวนึงเราก็กินแต่จอกเดียวเด้เบิดแล้วเราก็สิเมื่อ อู้จะไปเงินพูดไป
จอกหนึงเจ้าจังไดจอกหนึงน่ะกินเทื่อเดียวมันก็หมดแล้วสิมาโดนอีหยังปานนี้
มันสิเบิดจังได๋เฒ่าเพีย หากเขากินได้ครึ่งเดียวนึงเบิดมือเบิดเว้นได้ส่ำนี้ละเฒ่า
ปาดโธ่โคตรพ่อโคตรแม่จอก
<laughs> เอาสู้ยก
อ่ะเร่งละเร่งละ
โอ้กูเร่งแล้วเฝ้าเมื่อมื้อนึงเฒ่ามื้อนึงใกล้สิเบิดแล้วล่ะ
แป๊บเดียวเอ้ย
อ่า เบิดเดียวเฒ่าบ่เกินหกโมงแลงหรอก <laughs> ยังช้าก็หกทุ่ม
พอแล้วเมื่อ
มันยังบ่เบิด
บ่เบิดกับเมื่อแก้วพ่อแก้วเมียหยังมาใหญ่กระดอกกระเดี่ยแท้มา
อ้าว
มา
มันยังบ่ครบขันสัญญาไหม
อืม
เอา
เอามันทุบถิ่มบ่ดิเหรอ
บ่แล้วบ่แล้วบ่แล้ว
ห่วย
เฮ้ยเอาไว้กินเอาไว้กินสงกรานต์ไปไปเมื่อเมื่อก็ได้สุหยัง
เหรอ ห่วย
หยัง
สัวจะเอาไปหยังมานี่ ต้องได้กินจักคนนี่
เมื่อก่อนนะ